สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำคลิป กินแหลกสองมื้อนะครับ เช้าเที่ยงนะครับ วันนี้จะพามาพบกับกับข้าวนี่เลยครับ นี่ก็มีหมูทอดนะครับ อันนี้ผัดบวบใส่ไข่นะครับ ต้มจับฉ่าย หมูสามชั้นนะครับ ต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นเนี่ย อุ่นบ่อยยิ่งอร่อย ไปจัดกันเลยนะครับ กินแหลกมื้อเช้าจัดไป
รถกระบะคันหนึ่งขึ้นไปอยู่บนหลังคาที่ทำการประชาคมของหมู่บ้าน ผู้ใช้ TikTok อานนท์ช็อป
ค่ะ
ได้โพสต์ภาพมันทะลุไปอยู่บนหลังคาที่ทำการประชาคมหมู่บ้านคำถามตอนนั้นคือขึ้นไปได้ยังไง
ใช่เพราะว่ามันห่างจากถนนประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรเลยอะค่ะ
ชาวบ้านออกไปหยุดมองขึ้นไปแล้วก็ต้องมอง
ใช่
ถนนอยู่ไหน
ค่ะ
มันห่างจากถนนตั้งเยอะ มันมายังไงไม่มีเขาลานลมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาบนถนนบ้านหนองแวกอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครน้องไว้
ชาวบ้านเล่าว่าเห็นรถกระบะสองคันเหมือนกับขับแข่งกันมาด้วยความเร็วสูงค่ะเสร็จแล้วมีคันหนึ่งหลุดโค้งบินไปเลยค่ะ
บินเลยเหรอ
บินพุ่งไปที่หลังคาที่ทำการประชาคมซึ่งอยู่ในศูนย์เด็กเล็กของหมู่บ้านห่างจากถนนเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเมตรเลยนะคะชาวบ้านบอกไม่น่าเชื่อรถยังจะ
คือ พี่น้อง พี่น้องรายงานบอกเดินออกมาแบบสบายสบาย
ค่ะ
เนี่ยเลขทะเบียนรถอะไร
ห้าหกศูนย์
เลขที่ของที่ตั้งที่ทำการเนี่ย
ห้าหกศูนย์เช่นกันค่ะ
เนี่ยหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่งเก้าปีซ้อน พาราขัดยาเม็ดบรรจุขวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม โดยบริษัทในสยามจำกัดอ่านคำเตือนใน